แนะนำตัว
นายจิตติพัฒน์ แสงจันทร์ รหัส หกแปดสามศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งสองห้า
นายธนชัย บุญสะอาด หกแปดสามศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งสองหนึ่งสามสอง
Input ก็คือสวิตช์ เอ็กซ์ หนึ่ง เอส หนึ่ง คือ เอ็กซ์ หนึ่ง สวิตช์ X เอส สอง คือ เอ็กซ์ สอง สวิตช์ เอ็กซ์ สาม คือ เอ็กซ์ สาม
เขาบอก
สวิตช์ เอ็กซ์ สี่ คือ เอ็กซ์ สี่ สวิตช์ เอส ห้า คือ เอ็กซ์ ห้า ส่วน Output รีเลย์หนึ่งคือ วาย หนึ่ง รีเลย์สองคือ วาย สอง ก็คือขั้นตอนที่หนึ่งก็คือ กดสวิตช์ตัวที่หนึ่งส่งผลให้รีเลย์ตัวที่หนึ่งทำงาน รีเลย์ตัวที่หนึ่งทำงานตลอดหลังจากกดสวิตช์ตัวที่หนึ่ง สาม กดสวิตช์ตัวที่สองส่งส่งผลให้รีเลย์ตัวที่หนึ่งหยุดทำงาน สี่ กดสวิตช์ตัวที่สามส่งผลให้รีเลย์ตัวที่สองทำงาน ห้า รีเลย์ตัวที่สองทำงานตลอดหลังจากกดสวิตช์ตัวที่สาม หก กดสวิตช์ตัวที่สี่ส่งผลให้รีเลย์ตัวที่สองหยุดทำงาน เจ็ด รีเลย์ตัวที่หนึ่งและรีเลย์ตัวที่สองต้องไม่ทำงานพร้อมกัน แปด กดสวิตช์ตัวที่ห้า รีเลย์ตัวที่หนึ่งและรีเลย์ตัวที่สองหยุดทำงาน นายจิตติพัฒน์ แสงจันทร์ รหัสประจำตัว หกแปดสามศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งสองห้า
นายธนชัย บุญสะอาด หกแปดสามศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งสามสอง
Input สวิตช์ตัวที่หนึ่งก็คือ เอส หนึ่ง สวิตช์ที่สองคือ เอ็กซ์ สอง สวิตช์ตัวที่สามคือ เอ็กซ์ สาม สวิตช์ที่สี่คือ เอ็กซ์ สี่ Output ก็คือ รีเลย์ตัวที่หนึ่งก็คือ วาย หนึ่ง รีเลย์ตัวที่สองคือ วาย สอง ต่อไป กดสวิตช์ตัวที่สองหรือกดสวิตช์ตัวที่สี่ส่งผลให้รีเลย์ตัวที่หนึ่งและรีเลย์ตัวที่สองทำงาน สอง รีเลย์ตัวที่หนึ่งและสวิตช์และรีเลย์ที่ตัวที่สองทำงานทำงานตลอดหลังจากกดสวิตช์ตัวที่สองหรือกดสวิตช์ตัวที่สี่ สาม กดสวิตช์ตัวที่หนึ่งหรือกดสวิตช์ตัวที่สามส่งผลให้รีเลย์ตัวที่หนึ่งและรีเลย์ตัวที่สองหยุดทำงาน